วันนี้มุกจะพามา ดูรีวิวนะคะ เป็นต้น มะนาวตาฮิตินะคะ มะนาวไร้เมล็ดค่ะสำหรับต้นนี้นะคะ มุกก็ปลูกมาประมาณได้จะ2ปีแล้วนะคะ อาจจะ2ปีกว่านะคะ บวกลบแบบ ไม่เกินครึ่งปีนะคะ เป็นมะนาวที่ไม่มีเม็ดนะคะ แล้วก็ดกใช้ได้เลยค่ะ คือตอนช่วงที่เขา ออกดอกเนี่ยนะคะ มุกก็ไม่ได้สังเกตว่าดอกเขาเยอะแค่ไหนนะคะ แต่ว่าพอเขา เริ่มติดลูกเนี่ยนะคะ เขาติดแบบเยอะมากๆเลยค่ะ อย่างตอนนี้ก็แบบว่าทยอยติดแบบ ทั่วต้นเลยนะคะ เป็นแบบลูกเล็กๆแบบเป็นช่อ เป็นตุ่มๆเนี่ยนะคะ เยอะมาก คือช่วงก่อนหน้านี้มุกตัดแต่งกิ่งเขาไปเขาก็จะยังไม่มีดอกนะคะ แต่พอออกดอกมาปุ๊บก็คือออกดอกเต็มต้น แล้วก็ติดลูกทั่ว ทุกช่อทุกกิ่งแบบนี้เลยนะคะ ก็ถ้าเพื่อนๆแบบอยากจะหามะนาวปลูกอีกสักต้นหนึ่งที่แบบ จะได้มีลูก ไว้ทำแบบกับข้าวหรือทำน้ำมะนาวกินไว้ทั้งปีนะคะ ก็แนะนำพันธุ์นี้อีกพันธุ์หนึ่งได้เลยค่ะ นอกเหนือจากแป้นนะคะ แนะนำก็เป็นพันธุ์ตาฮิติค่ะ เพราะว่าลูกเขาจะไซส์ใหญ่มากๆเลย เดี๋ยวจะพา มาดูลูกชัดๆนะคะ อันนี้ก็เป็นไซส์ที่ยังไม่เต็มที่เขานะคะ เพื่อนมุกเคยมาบ้านเดินผ่านแล้วบอกอ๋อนี่ต้นส้ม มุกบอกว่าใจเย็นก่อนจ้ะเพื่อน อันนี้มะนาวจ้า นี่ค่ะ ก็ ไซส์แบบใหญ่ๆประมาณนี้เลยนะคะ โอ้โห เอาจริงๆ มุกจับได้ไม่ถึงครึ่งลูกเขาอะแบบโอบไม่มิดค่ะเพื่อนๆ ก็ตอนนี้ยังไม่มีลูกสุกให้เพื่อนๆดูนะคะ เพราะว่า ยังไม่ถึงแบบรอบเขานะคะ แต่ว่าถ้าอยากรู้ว่าแบบเขาจะสุกหรือยังนะคะ ก็ จับไปเขาต้องนิ่มหน่อยนะคะ แล้วก็แบบขั้วเขาต้องแบบไม่สด อันนี้เขายังแบบยังสดอยู่ แต่อันนี้ก็เริ่มใกล้แล้วค่ะ เริ่มนิ่มกว่าคนอื่น ดูดอกเขานิดนึงนะคะ ดอกเขาก็จะคล้ายคลึงกับ มะนาวแล้วก็ ส้มพันธุ์อื่นๆเหมือนกันนะคะ อันนี้นะคะ ให้เพื่อนๆมองไว้นิดนึง ตาฮิตินะคะ อันนี้เป็นยูเรกาค่ะ มีความแอบคล้ายอยู่นะ แล้วมานี้เป็นแป้นค่ะ แป้นแอดกลมๆมากกว่านิดนึง อันนี้มะนาวแป้นนะคะ อันนี้ให้ดู ลักษณะของลูกมะนาวแป้นนะคะ จะใส่ประมาณนี้ ก็จะดกๆเหมือนกัน แต่ลูกเขาจะแบบ รองลงมานิดนึงนะคะ ความใหญ่ นี่ถ้าเป็นแป้นนะคะ จะเป็นไซส์ประมาณอย่างนี้นะคะ ช่วงนี้แบบมะนาวแพงด้วยนะคะ เพื่อนมุก ก็ซื้อบอกว่าลูกละ7 บาทเลยนะคะในซูเปอร์ อันนี้มุกก็ไม่ได้ทราบราคาเหมือนกัน เพราะว่ามุกก็ไม่ได้ซื้อมะนาว นานแล้วนะคะ เลมอนอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไม่ทราบราคาเลย ทีนี้ให้มาดูต้นในกระถางนิดนึงนะคะ เขาสามารถติดลูกได้นะคะ ติดลูกไวด้วยค่ะ อันนี้เป็นกระถางไซส์ประมาณ 15 นะคะ คือถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะปลูกไม้ผล หรือว่าปลูกมะนาว หรือปลูกเลมอนในกระถางเพื่อนๆสามารถทำได้นะคะ แต่ว่ามุกแนะนำว่าให้เป็นกระถางไซส์ใหญ่หน่อยค่ะ อันนี้เป็นกิ่งตอนนะคะ อลังการมากค่ะ เขาจะให้ดอกแล้วก็ให้ลูกประมาณแบบเดือนที่6ถึง8นะคะ ถ้าเราแบบบำรุงเขาแล้วก็ตัดแต่งกิ่งเขานะคะสำหรับกิ่งตอนนะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่ตัดแต่งกิ่งนะคะ เขาก็จะ ออกแต่ใบนะคะ นี่ถ้าเกิดเราตัดแต่งกิ่ง ก็จะมีติดลูกทุกช่อ ติดดอกทุกช่อ แบบนี้เลยค่ะ จุกๆ มีลูกแบบไซส์ใหญ่ด้วย นี่ มาถึงปุ๋ยนะคะ ก็ถ้าเป็นช่วงที่น้องยังไม่มี ลูกนะคะ ยังไม่มีดอกด้วย มุกจะใส่สูตรเสมอไปตลอดเลยนะคะ แล้วก็พอน้องเริ่มมีดอกปุ๊บ เราจะเปลี่ยนสูตรมาเป็น 8 24 24 นะคะ อันนี้เป็นปุ๋ยเม็ดนะคะ มุกจะให้น้อยๆนะคะ เนี่ยประมาณเนี้ย คือจะไม่ได้ใส่แบบรอบโคนต้นนะคะ ใส่ประมาณแบบ 10 วันใส่ทีนึงค่ะ แล้วทีนี้มาดูเห็นคราบดำๆอันนี้ไหมคะ ก็คือว่า มุกจะพ่นพวกสาหร่ายค่ะ เป็นสาหร่ายทะเลนะคะ อันนี้ก็เป็นยี่ห้ออะไรก็ได้ค่ะ เพื่อนๆลองไปเสิร์ชดู คือถ้าเป็นพวกสาหร่ายเนี่ยค่ะ คือเขาจะช่วยเรื่องการ เปิดตาดอกนะคะ หรือว่าจะแตกยอดอ่อนของใบของยอดได้หมดเลยค่ะ คือถ้าเป็นช่วงดอกเขาก็จะช่วยเปิดตาดอกได้ค่ะ ผสมน้ำพ่นนะคะ ใช้ตามอัตราส่วนเขาได้เลย แล้วก็ ผสมกับ ไตรโคเดอร์มานะคะ ผสมใช้พร้อมกันไปเลย แล้วก็ใช้ บาซิลลัสทับซิลิสนะคะ อันนี้จะช่วยเรื่อง โรคแคนเกอร์นะคะ แล้วก็พวกแอนแทรคโนส พวกนี้จะเป็น โรคของ กลุ่มมะนาว ส้ม เลมอน พวกนี้จะเป็น โรคประจำของเขาก็ใช้บาซิลลัสทับซิลิสได้ค่ะ หรือถ้าเพื่อนๆจะใช้ เมทาไลเซียม หรือว่าบิวเรีย บาซิลลัสทูริงอะไรพวกนี้ด้วยก็ได้ค่ะ ลองไป search เพิ่ม เพราะว่ามุกอะผสมพวกนี้ใส่ลงไปหมดเลย คือเขาจะเป็นเหมือนชีวภัณฑ์ที่ปลอดภัยค่ะ แล้วก็จะช่วยเรื่อง แมลง แล้วก็หนอน คือแต่ละตัวเขาเป็นเหมือนกับ แบคทีเรีย ที่เป็นแบคทีเรียที่ดี จุลินทรีย์ที่ดีค่ะ ที่จะมาช่วย ปราบแมลงตัวร้ายอะไรแบบนี้ค่ะ ก็ เพื่อนๆลอง ไป หาข้อมูลเพิ่มเติมดูได้ค่ะ เพราะว่าเวลามุกผสมน้ำเราพ่นเนี่ย มุกจะพ่นพร้อมกับพวกมะเขือเทศ แล้วก็ เลมอนมะนาวส้มพวกนี้ควบคู่กันไปเลยค่ะ ค่ะก็เก็บมาฝากกันนะคะสำหรับการรีวิวต้นมะนาวตาฮิตินะคะ หรือว่ามะนาวไร้เมล็ดนะคะ ถ้าหากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับมุกด้วยนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ